เก่งโชว์พาวเชอพาวเพราะว่าต่ออยู่ต่อหน้าไอ้พวกที่มาคอย
เจอข้อมูลนี้ในอินเทอร์เน็ต
F เอ่อ ซี เอฟ ขายของหลอกขายของเขาเนี่ยมันมันจะต้องโชว์พาวอย่างนั้นตลอดผลสุดท้ายพอเราลองไปเจอตัวจริงๆดินะกราบไหว้น้ำตาเล็ดน้ำตาร่วงทุกครั้งทุกเคสนะมันเป็นอย่างนั้นจริงๆแม่โชว์ความสดน่าดูนะต้องสันดานแบบนี้จะต้องทำอย่างไรมันต้องจัดหนักๆใช่ไหมเราก็เดี๋ยวใช้วิธีแต่ละวิธีเอาต้องเอาจัดหนักๆจัดเต็มๆเพราะว่าอีเก้งเมียรักของมันเนี่ยนะตั้งแต่มาอยู่กับมันไม่มีความสุขหรอกหนีไปมีชู้หนีไปกับผู้ชายเที่ยวแล้วแล้วก็ไปตามกลับมานะครับคนมันนี้มันจะไปอยู่ทนอยู่ได้ยังไงอ่ะหาแต่เรื่องนะโชว์สดอ่ะจะโชว์เหนือเวลาคุยจะต้องโชว์นะอวดภูมิอวดความรู้ทั้งที่หนีศึกโดนเขาไล่ศึกนะชาวบ้านไล่ศึกไปนะไอ้ที่มันสอนเช้าเย็นว่าโอ้โหมีธรรมะรู้ธรรมะรู้ดีรู้อะไรโดนเขาไล่ศึกมานะไปหมายจะบอกให้ไปดูกลุ่มนั้นกลุ่มนี้ผมก็จำไม่ได้ว่ากลุ่มไหนแต่คนในกลุ่มเนี่ยเขาตามตอนนี้เขาตามเยอะอยู่เหมือนกันเพราะว่าผมเนี่ยไปหาหลักฐานมานะมาถึงได้ยอมกลัวให้เข้าบ้านไงเข้าบ้านได้ถึงได้รู้ลึกหมดเล่าละเอียดหมดนะว่าไอ้สิ่งที่ไอ้สิ่งที่โดเอาไปแฉเอาไปนั่นมันเรื่องจริงไม่จริงหมดอะหนีศึกมานะก่อนที่จะได้อีเก้งเมียขาผ้าเหลืองเนี่ยมันก็ไปได้กับเมียอีกคนนึงนะเป็นร่างทรงเหมือนกันนะประมาณว่าแหมพระองค์นี้สร้างภาพนะใส่รูปปกคงใส่รูปประคำพวกร่างทรงอ่ะมันก็ไปหลอกปี้เขาแต่ประมาณนั้นเนี่ย